ผนังปกติมันก็ตามภูมิอากาศอยู่แล้ว
เออจริงๆคอนเทนเนอร์ก็ดีนะ ยกสูงหน่อยเนาะตั้ง
ครับมันย้ายได้เผื่ออนาคต
เออ
ลากไปติดล้อมันไว้เลยก็ได้ครับ
เนาะเออ ถ้าศิลปินอะเป็นคอนเทนเนอร์
ศิลปินหมายถึงตัวตัวพระเอกนางเอก
พวกนักร้องอะครับเออใช่
อ๋อ
แต่ว่าดีไซน์ให้มันเป็นแบบมีห้องน้ำในตัวให้เขาอะครับ
แต่แต่เห็นคุณโน้ตจะทำหรูหราอยู่
โอ้บอกไม่เอา
ก็ผมถามแกแกเอาเผื่อแคป
นำไปโดยการขับรถพาไปดูนะฮะ จะได้รู้ว่าเดินทางง่าย เพื่อประกอบการตัดสินใจที่จะมาอยู่ด้วยกันนะฮะสำหรับศิลปินและทีมงานนะครับ ก็จะเจอป้ายค่ายลูกเสือ นะฮะอ่านี่ครับเราจะเลี้ยวเข้าไปเลยนี่นะครับ จริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ มีการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะลงโดมนะฮะ นี่ครับเส้นทางที่จะเข้าไปในบ้านพักนะครับตรงนี้เราเรียกโนนเลืองนะฮะนะฮะเราเรียกโนนเลืองนะครับ โนนเลืองนะครับ โอเคนี่ เพิ่งมามาครับทุกคน เขาบอกเดินไกลพอสมควรครับ เอออ่ะไป
ชื่อคุณหมอเขาจะ
นดนภาตาอีเม่นแบงค์โอมเบสสปายแพลว ทานผ่านนะเฮียในความคิดเราได้ เดี๋ยวจะฝึกเพิ่มให้นะครับอ่ะ ว่า อ่ามาเดี๋ยวก่อนนะ ยังไงนะครับ
พูดได้อยู่นะแปลงนั้นจะมีพิพาทอยู่
อ๋อ ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องพูด <laughs> คือเรารู้แล้วก็คือเดี๋ยวเรา
แต่แต่ แต่ไม่ได้
อันนี้เดี๋ยวเรา มันไม่ได้มีข้อใหญ่โตอะไรแค่น้ำ
พิพาท พิพาทกับเราหรอกพิพาทกับคนที่ขายที่ให้เรา
ครับ เออ
เราวางกันนั้นไปแล้วเราก็ไม่ยุ่ง งั้นเราจะตั้งแคมป์ฝั่งนี้ก่อน
ครับ
เมื่อกี้เพิ่งไปขออนุญาตอบต
อ่า เรียบร้อยแล้ว
นะครับ ว่าผมจะทำเลยแล้วก็เอกสารเดี๋ยวผมตามไป
อืม ได้ครับโอเค
นะครับเพราะว่า ตอนนี้เห็นคุณรถโทรมาหวานว่า
ต้องเร็วที่สุด
คนมาแล้วเหรอฮะ
คนคนอยู่อยู่แล้วฮะไม่ใช่คนมาแล้ว
ทำไม ทำไมจวดจังเลย
<laughs> เอ้า
มา
มันซ้อมได้แค่สองเดือนเองนะ
อ่ะโอเค
เออ
ผมก็เลยคุยกับช่างเมื่อกี้ขอเวลาที่พักประมาณเดือนหนึ่งสามสิบห้อง
อ่า โอเค
แล้วผมจะเทพื้น
แล้วโดมอะครับ
โดมก็จะพร้อมกัน
อ๋อ โอเค
ครับโดมก็จะพร้อมกันครับ
ก็สามสามสิบวัน
ครับแต่ว่า
โอเค
โดมเนี่ยเป็นอาคารเขาเรียกว่าอาคารอเนกประสงค์
อ่า
ผมต้องอบตเขาปิดวันนี้ต้องขอไปคุยกับทางนั้นเป็นทางการก่อน
อ่าโอเค โอเค ได้
ครับ แต่ว่าอาจจะ ถ้าไม่มีโดมเราถ้ามีลาน เรา
ลานก่อนได้
เอาที่พักก่อนเนาะสำคัญใช่ไหมครับ
ใช่สำคัญที่พักสำคัญแล้วก็ลานซ้อม
อ่า ลานซ้อม
ครับ
ก็ก่อนแต่แค่อาจจะถ้าจำเป็นจริงๆ
ครับ อ๋อ คือในในเหตุสุดวิสัย
เป็นวัด เป็นวัด เอาได้ไหมฮะ ถ้าต้องคุมอะไรสักอย่าง
ไม่หมายถึงว่าโดมมันจะติดปัญหานิดนึงใช่ไหมหรือไง
ชั่วชั่วคราว โดมโดมก็ต้องใช้เวลาแหละ
อ๋อใช้เวลา โอเคก็ทำให้เร็วที่สุด
ห้องห้อง ห้องซ้อมนักดนตรีไง
อ๋อ มันก็ในห้องพักอยู่แล้วครับ เรามีเราทำเป็นห้องซ้อมอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อในในในห้องในในห้องนั้นได้นะห้องสี่บนหก
ครับใช่ อันที่เราเก็บไว้เพื่อที่จะ
ครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าห้องที่จะทำเป็นห้องเก็บเครื่องเสียง
ครับ
ห้องเก็บชุด
ครับ
อ่า
ตรงนั้นซ้อมดนตรีได้
ก็ตอนที่ยังไม่ได้เอาเครื่องเสียงเข้าไปแล้วก็อ่าซ้อมไปก่อนได้
ครับโอเค
อ่า
นี่หลักเขตตรงถนนสาธารณะถึงนี่
ครับ
หลักจากนี้ไปแหละที่แปลงนี้มีปัญหา
อ่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีปัญหาเขาเรียกว่าอยู่ในระหว่างการตกลงไง
ใช่ครับแต่ด้วยความที่เราด่วน
ครับก็ไปฝั่งนู้นต่อละกันอืม
ผมก็เลย ของเงินก่อนครับ
มาครับเข้าป่าเข้าดง เข้าป่าเข้าดงเนี่ยฮะโอ้โหเดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงที่ตั้งเวทีใช่ไหมเนี่ย
ถึงนี้ตั้งเวทีอยู่นี่ครับ
อ๋อ
หางเวทีอยู่นั่น
นู่นนะฮะ
อยู่หมุดหลักเขตสีแดงเนี่ย
ถนนอยู่นู้นนะฮะ
สามร้อยเมตร
สามร้อยเมตรใช่ไหม
สามร้อยเมตรถึงหน้าเวที
จาก ถึงหน้าเวทีเนาะ
จากถนนครับ
อ่า จากถนนสามร้อยเมตรมาถึงหน้าเวทีครับอันนี้แค่ครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วก็ข้างหลังจะเป็นที่พักนะครับทุกคน
ครับ ใช่ครับ แล้วเวทีสี่สิบเมตรลึกสี่สิบเมตร
อ่า
แล้วก็ค่อยเป็นที่พัก
เวทีเนี่ยทำแค่ทำลึกไว้สี่สิบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขยายต่อหลังไปอีก
ครับ
ในอนาคตนะครับอ่าโอเคนะตรงไหนฮะหมุดที่คุณจะตั้งเวทีของผมคุณปักไว้ตรงไหนฮะ
นี่ครับอันนี้คือท้ายท้ายเวที
อ่าคือเสานั้นคือท้ายเวทีเนาะ
จาก จาก จากเสานี้มาประมาณยี่สิบเมตร
ถอยขึ้นมา
ครับ
อ่าเดินขึ้นมา
ก็คงราวๆนี้ฮะ
ถูกเราจะตั้งตรงกลางเลยเนาะ
ตรงกลางแปลงครับ
กลางแปลงนะครับทุกคนนี่
หันหน้าไปนู่น ซึ่ง
นี่ครับ
มีพื้นที่ให้คนดูประมาณสามร้อยเมตร
โดม สาม
ลึกสามร้อยเมตรกว้าง
ลึกสามร้อยเมตรกว้าง
กว้างหน้าถนนกว้างประมาณร้อยเมตร
ร้อยเหรอ
ผมไม่แน่ใจอ่ะหน้าถนนก็เพราะว่าเกินร้อยครับเพราะว่าตรงตรงกิ่วนะครับ
เกินเกินร้อย โอเค
ตรงกิ่วนะแปดสิบเมตร
ครับก็
ตรงกว้างกว้างเนี่ยต้องมากกว่าแปดสิบอยู่แล้ว
เนื้อเนื้อ ก็เนื้อที่ที่จะเป็นลานหน้าเวทีก็ ลึกสามร้อยเมตรกว้างหนึ่งร้อยเมตร
ประมาณ เอาเป็นไร่ก็ได้ประมาณยี่สิบไร่ครับประมาณยี่สิบไร่
นะฮะอ่า อ่ายี่สิบไร่
สำหรับจุคน
โอเคพร้อมจอดรถ
ประมาณราชมังคลา
ก็จอดรถด้วย
ใช่ครับ
นะครับโอเค เอ่อ คนที่ได้พูดเพียงคือใครคือผู้ที่จะมาทำโดมให้เรานี่แหละครับ ทุกคน <laughs> แต่เขาไม่อยากเปิดเผยตัวตนนะฮะเพราะว่าเขาด้วยจรรยาบรรณแล้ว
ครับ
<laughs> โอเค
แล้วก็
อ่าต่อครับ
อ่า เรื่อง ขยะเรื่องอะไรผมติดต่ออบตเรียบร้อยแล้ว
อ่าก็ทำที่ทิ้งบำบัดน้ำเสีย
แต่ว่าเป็นเป็นทางการต้องเป็นวันจันทร์เขาเขาปิดครับ
ได้ครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเออแล้วก็ยังไงนะมันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้
ครับ ใช่ครับอ่า
แล้วก็ไปตรงไหนคือบ้านพักอ่าครับ
แนวแนวป่านั่นคือ ริมโฉนดเรา
อ่าเดินไปครับจึง
ตั้งแก้วปักปักไว้ตรงไหนก่อน
อันนี้คือเป็นทั้งผู้เอ่อที่จะมาทำให้แล้วก็รางวัดให้เราแล้วนะครับก็พื้นที่เป็น
อ่ะเดินเดินเดินมา โอ้ขอน้ำนะครับ
ข้างหน้าก็จะสามร้อยเมตรคูณหนึ่งร้อยเมตรนะฮะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุยเข้าไปครับ ลุยเข้าไป
เอาเร็วผม ผม
ต้องมีรถกอล์ฟ
คือ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรื่องราคา
เอาเอาแค่วิธีการตั้งเรื่องราคาเราไม่คุยฮะเดี๋ยวค่อยคุยกันเราคุยวิธีการตั้งกับตำแหน่งพอครับตอนนี้เพราะมันอยู่ในไลฟ์เดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วฮะ
ครับอ่ะเนี่ยนั่นนั่นคือเริ่มตรงแคมป์วัดออกมายี่สิบเมตร
อ่า
จะเป็นเวทีแล้วก็วัดมาตรงกลาง
อ่าโอเค
อ่า
หรือ
แต่ผมจะเคลียร์เคลียร์ที่
แมคโครแมคโครมันน้อยไปไหมเอาลงปุ๊บปุ๊บไปไหมฮะหรือว่า
ได้ครับ ได้ตำแหน่งแล้วเดี๋ยวถ้าเร่งถ้าอะไร มันไม่ได้ปัญหาหรอกครับมันมีแต่ต้นไม้เล็ก
อ๋อ จริง
ครับ
มันดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มันมีแต่ต้นไม้เล็กมัน พื้นที่เขาปลูกมันมันก็เลยไม่มีต้นไม้
ตรงนี้นะครับ เอ่อแต่ก่อนคือไร่ปลูกมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อวานนี้มีคนมาถาม
เดี๋ยวเราจะฝากปรับจากไร่ปลูกมันเป็นมาไร่ปลูกเผือกนะฮะ <laughs> เราก็จะขุดเผือกกันมันเลยฮะถ้าอยู่ที่นี่ นี่เพราะฉะนั้นหลัง หลังบ้านพักของ
ได้เลย
ศิลปินแล้วก็ทีมงานก็จะเป็นป่าแบบนี้นะครับพี่ป๊อปให้ดูป่าหน่อย นี่ ก็จะเย็นนะฮะสบายเลย ครับ เอาเปมาผูกได้เลยนะฮะ อ่า ไปรังวัดค่ะเฮีย
อันนี้คือเริ่ม อ่าตรงนี้ห้องเสื้อผ้า ห้องเสื้อผ้าแล้วก็ เป็นแคมป์
อ่า
ที่พักไล่ลงไปโน่นนะครับ
นี่ปักไว้แล้วตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้จะเป็นห้องเสื้อผ้าแล้วก็มีถนนตรงกลางห้องดนตรี
อ่า อ่า ถูก
ตรงข้ามแล้วก็
ครับเอ้าฝั่งนู้นเริ่มฝั่งนู้นไม่ได้แล้วนี่ก็ต้องเอาตรงนี้ก่อนไหม
เป็น เอากลางๆเนี่ย
อ่า
ไม่ไม่ติดรั้ว
เถิบขึ้นมาเหรอครับ
จะเอาเดี๋ยวนะจะเอาเอายาวแนวเดียวไปเลยไหมครับหรือจะคู่
เราทำฝั่งนี้ให้หมด เออแนวเดียวไปก่อนครับเดี๋ยวฝั่งนู้นฝั่งนู้นชัวร์ค่อย
เอาได้ครับ งั้นห้องน้ำสิบห้อง
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวพื้นที่มันสร้างไปแล้วมันเสียดาย
ห้องพักสามสิบ ครับก็จริงก็จริงครับอ่ะโอเค
อืมเอาตรงนี้ก่อนครับยาวไปเลย
งั้นเดี๋ยวผมปักที่เทปูน
ครับ
ขึ้นเสาผนังเบา
อ่าเอาตรงนี้ก่อนซึ่ง
ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนะครับทุกคนเขารับปากแล้วถ้าเกิดเขาผิดพลาดเขาก็คนเดียวเลยนะ
ถ้าผิดพลาดก็ ก็เข้าอยู่เลย
<laughs> อยู่ยังไงเหรอเอาเต็นท์มากองมากางเหรอ
ที่เยี่ยวก็ป่าก่อน
<laughs> ไม่ได้ เออ
ให้เสียมคนละอัน
ไม่ได้
ก็
เออ
มาตรงนี้ครับอ่าขนาดนี้
เออ
อันนี้คือ
เออ
ไม่ใช่หลักเขตเราหลักเขตเราอยู่ข้ามถนนนู่นไปอีกครับ
เออ เออ
อยู่แถวๆบ้านก่อนถึงบ้านหลังนั้นนะ
อืม ใช่ครับตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คครับจะเป็นแลนด์มาร์ค
ปุ๊บ
ถูก
ทำบอกครับ
อืม
ผมจะทำไม่ให้เดือดร้อนชุมชนเดี๋ยวจะ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
บำบัดน้ำเสีย ต้นอะไรครับใครเชี่ยวชาญบ้างตะแบงปะ
ไม่รู้ครับเดี๋ยวต้นเนี่ย
มันเป็นเถาแต่ใบมันดูเหมือนต้นไม้ยืนต้นเลย
ไม่แน่ใจครับ
เออ นี่ฮะทุกคน เสร็จ
ไปดิ
ก็ปึ้งยักษ์อันนั้นคือตรงนั้นไม่ใช่แล้วเนาะ
เดินสุดเลยก็ได้
โอเคปะไปให้สุดครับ ไปให้สุดและหยุดที่
ที่ดินที่ดินของเราจะข้ามถนนไปอีกแต่มันมีถนนอยู่แล้วผม
เอาแล้ว
เออเดี๋ยวจะคุย
อ่ะไปดูครับไปไปไปถึงตรงถนนแล้วอยากเห็นมันจะได้ออกได้สองทางใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
เยี่ยม ดีผมได้กระบะนะ นี่เข้ามาได้
<laughs> อ๋อเอารถเข้ามาได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับเมื่อกี้เอารถเข้ามานี่แหละ
อ่างั้นก็มีใครสักคนไปขับรถมาไหมฮะ
อ่ะเอาได้ได้เดี๋ยว
เออ
ขับรถมา
นี่ครับเอ่อห้องน้ำสิบห้องห้องพักสามสิบใช่ครับประมาณนั้น
ครับแล้วก็จะมีบ่อบำบัดก่อน
มีครับคุณธีรพงษ์เรามีแปลนแล้วเพียงแต่ว่าต้องมาดูพื้นที่จริงว่าถ้าตั้งตรงนี้แล้วมันจะเหมาะไม่เหมาะยังไงครับเพราะว่าแปลนมันเป็นเอ่ เส้นเรียบๆเองเราอยากดูพื้นที่จริงว่าต้นไม้ใหญ่มันอยู่ตรงไหน อ่าแล้วมันจะได้วางว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยถ้าเกิดพนักงานหรือทีมงานหรือแฟนคลับมาจะได้ใช้ต้นไม้ใหญ่ในการที่จะแบบนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับเออ ประมาณนี้นี่แล้วสุดตรงนี้เลยนะฮะ
ในถนน นั่นหลักเขตจริงๆของเราอยู่ในถนน
อ่า
นั่นหลักเขตเรา
อ่าโอเคจบ
ครับ
สบายนะฮะต้นนี้เป็นของเรา
ครับ
โอเค
แต่เราจะยังไม่อะไรกับถนนอันนี้ก็ให้ชาวบ้านอะไรก็ใช้ไปก่อน
ได้ใช้งานก่อนโอเค
เมื่อไหร่ที่เราจะใช้ เราอาจจะถมถมตรงนั้นให้เขาไป เป็นถนนนะครับ
อ่า โอเค ก็จะอันนี้เอาถนนใหญ่ได้เลย
ใช่ครับ ตรงนี้ก็มีถนน
โอ้ถ้าอย่างนี้มันมันเข้าได้สองฝั่ง
ถ้าเอารถตู้รถรถตู้อ้อมมานี่
ถูกมันเข้าได้สองฝั่ง
พวก ขยะพวกอะไรผมจะให้เอามาไว้นี่
แต่เนินมัน
ให้เทศบาลมารับอยู่นี่
ถูกแต่เนินมันลาดไม่เท่าไหร่นะไม่ถึงไม่ถึงสามเมตรหรอก ถึงไหม
น่าจะถึงครับเพราะว่ามันไกล
จากสูงสูงสุดจนต่ำสุดใช่ไหม
ถ้าองศาเดียวเนี่ย ถ้าองศาเดียวท่านสมมติหนึ่งองศาตลอดเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณห้าเมตร
อ๋อโอเคไกล
คือหนึ่งเมตรไปหนึ่งเซน
ได้ ไป ดีครับสบายเลยทีนี้
แต่ถนนตรงนี้เข้าออกได้ตรงนั้นทะลุไปสนามบิน
อ่า อุ้ยเขาปลูกเขาปลูกกล้วยกันแล้วคือคือทะลุไปนี่คือสนามบินนะครับทุกคน
ครับ
อ่า
นั่นเป็นสนามบิน
ต้นนี้ห้ามมาออกนะครับ ห้ามมาออกเด็ดขาดครับโกรธเลยนะฮะถ้าเอาออกไปครับทุกคน
ตัวนี้เอาไว้ ครับ ตรงต้นนี้น่าจะเทศบาลไม่เป็นไรเรายุ่งไม่ได้อยู่แล้วก็คือ
ของเทศบาล เออ
หลักเขตเราอยู่นี่แล้วก็อีกหลักนึงอยู่
ครับผม
อยู่สวนตัวนี้ครับไม่เป็นไรเราก็ใช้ประโยชน์ด้วยกัน
ครับรู้แล้ว อืม
ครับ
มันต้องใช้ด้วยกันอยู่แล้วฮะ
ครับ
ต้นมะม่วงป่ะใช่ไหม
ม่วงป่า
มะม่วงป่าใช่ไหมครับ มะม่วงที่ รัฐภาพูดถึงเมื่อคืนแน่ๆเลยครับทุกคน
เอาเป็นว่าไม้ยืนต้นทั้งหมดผมจะยังไม่ออก
ใช่ครับห้ามมาออกนะครับ
ครับ
ไม้ยืนต้นห้ามมาออกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีละต้นย้ายหรือว่าอะไรว่ากันฮะ
ครับ
ถ้าหาผู้ชายสักสี่ คนเกณฑ์กระเทย ร้อยคน โควต้า <laughs> จริงจริงๆเนี่ยเอาหมอลำลงคืนเดียวครับเรียบเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ย่ำกันเรียบเลยครับ หรือจะเออสักรอบไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปถามฝากฝากถามเทศบาลได้ครับเอาหมอลำลงเลยลงได้ไหม ถ้าลงได้เลยก็จะได้
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
สภาพอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยครับ
พวกเราเล่นกันได้เลยเหรอ
ได้เลยครับ เดี๋ยวก็ย่ำกันเพราะข้างหน้ามันโล่งมากอะครับแค่เก็บต้นใหญ่ๆออกหน่อยนี่มันต้นแบบอย่างเงี้ยสูงๆครับ
ครับครับ ครับ
ที่เป็นวัชพืช
ครับ
ประมาณนี้
ได้ครับ
ที่ตรงนี้น้ำเคยท่วมไหมไม่ท่วมเพราะว่ามันไหลลงครับมันเป็นเนินครับมันชื่อโนนเลืองเพราะฉะนั้นตรงนี้น้ำไม่ท่วมมันจะไหลลงครับ
ตรงนี้สูงครับ คือตรงนี้เขาทำมันปกติป่ามันเนี่ยต้องไม่มีน้ำอยู่แล้ว
ถูกครับหลักการของป่ามันนะฮะจะไม่มีน้ำนะครับ
ต้องต้องลาดต้องต้องเป็นเนินถ้าเป็นข้าวเนี่ยเราต้องที่ลุ่ม
อืม ครับ
มันทำข้าวไม่ได้เพราะมันแห้ง
ถูกครับ อ่ โอเค
แถวนี้ครับ
ประมาณนี้นะฮะ ยังไงต่อ
เขา เอ่อ ส่วนที่เดินที่ดูเนี่ย เราจะปรับตามภูมิประเทศ คือผมจะไม่ปรับให้แฟลตให้ให้เรียบ
อ่า ครับ
ให้มันสวยๆแบบสนามกอล์ฟ
ให้มัน เออให้มันมีมีมีลูกเล่นหน่อย
ครับ ครับแต่ถ้าตรงไหนอยากปรับค่อยว่ากันค่อยว่ากันตรงไหนบัง
แต่
พระเอกสวยๆหล่อๆเราก็
เออ ให้ปรับ
ค่อยปรับ
แต่ในแน่คือต้องทำบ้านพักก่อนครับ
ครับครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องเรื่องลึกๆแล้วฮะเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตแล้วครับทุกคนมาประมาณนี้นะครับพามาชมแล้วเดี๋ยวพาไปกินข้าวค่อยคุยกันใหม่บ้านเลขที่เออบ้านเลขที่เราขอเราเลือกได้ไหม
ได้ครับ
อ่าทุกคนครับบ้านเลขที่เลือกได้เอาอะไรดีฮะ ค่อยคิดเนาะ เออเดี๋ยว เฮียสุดเออ โอ้ขอบคุณครับ มัน ไม่ใช่ศิลปินนะแต่ก่อนไม่ใช่ศิลปิน New Gen นะเป็น Academy น้องเป็นผู้สมัครที่เข้ามาคัดเลือกนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่ขึ้นยังไม่มีใครเอ่อเป็นศิลปินนะครับเป็นเอ่อ หมายถึง Academy นะฮะยังไม่มีใครเป็นศิลปินนะครับต้องคัดอีกฝึกอีกจนนู่นแหละฮะเขาจะได้ออกก็ตอนที่จะออกฤดูกาลแล้วเรามาคุยกันนะฮะว่าใครผ่านไม่ผ่านนะครับ
นี่ครับช่างเขาก็ดู
ได้ครับ
เอฟ ซี เฮียเยอะแกบอก
โอ้ยขอบคุณครับ
แกบอกว่าอ้าวตรงนี้ใช่เลย
พอพอ
แกบอก
ใช่ไหมเหมาะเลยใช่ไหม
พอบอกว่าเอาถ้ามาเอาข้าวขอนแก่นถ้ามาทำบอลำผมว่าต้องที่นี่แน่นอนเลย
ที่นี่เท่านั้นใช่ไหมฮะมันใกล้เมืองเนาะนี่เนาะแล้วก็
ครับ
ตรงข้ามนั้น
เสียงไม่ดังไม่รบกวนใครเป็นข้อที่เราต้องการมาก
ตรงตรงข้ามนั้นก็ ก็ดูใช่ไหม
ครับ
ตรงข้ามนั้น
ต้อง ก็ชอบหมอลำใช่ไหมฮะ
อ่าพ่อพ่อไม่แกบอกว่าแกอ๋ออ๋อเห็นอยู่ใน
อ่า
ในเป็น
ในไลฟ์สดอ่า
เฟซในอะไรอยู่ อ๋อ
เอาละทีนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวผมติดป้ายใหญ่นะฮะผมเป็นหมอลำนะครับเสียงดังนะครับถ้าจะมาอยู่คิดก่อน
ครับ
<laughs> จะได้ไม่ต้องมาถูกร้องเรียนทีหลังนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่ทีหนึ่งแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวขอคุยเรื่อง detail ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปคุยกันอีกทีตอนร้านข้าวกินข้าวนะครับสวัสดีครับ